ลบลงใหม่ไหม
ไม่ไม่ไม่น่าเกี่ยวเอายังไง
แป๊บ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  กูลบลงใหม่ก่อน
ลบอะไรลงไหม
เปิดเปิดเลยเปิดเลยดูได้ดูได้มีจอหนึ่ง
เอาว่ะ
ตรงนี้ดีไหม
อันนี้เกียร์ซื้อ
ไหน
มาว่ะกล่องแรกว่ะ
แต่ก็ถูกแล้วแหละ
เออถูกแล้วถูกแล้วต่อถูกแล้ว
แหม่ มันต้องไปดู
ไอ้นิว
ไฟ
ไอ้นิว
<laughs>
อะไรขำอะไรกัน
เมื่อกี้กูโชว์ประกอบโต๊ะไป น้องยังอึ้งอ่ะ
เอาว่ะ อืมมีแต่ดีๆกูบอกเลย กล่องถุงมือเนี่ย
ซื้อกล่องอะไรมา
อันนี้กล่องถุงมืออันนี้กล่องถุงมืออยู่กูแบ่งซื้อ
อ่ะเว้ยเฮ้ยไอ้กล่องนี้กูเคยอยากเปิดอยู่
ก็กล่องถุงมือไง
มันเปิดอะไรดี
เออกูเปิดไปแล้วกล่องถุงมือ
แต่เราใส่ผิด
กูเปิดไปห้ากล่อง
เฮ้ย
เราใส่ผิดนะ เราต้องใส่ไอตัวแบนก่อน
ทำไม
แล้วค่อยไอตัว
มาว่ะ
ตัวใหญ่ทีหลัง
กล่องที่เท่าไหร่แล้ววะ
เราต้องใส่ตัวนี้ก่อนต้องใส่ตัวนี้
กล่องที่สิบ
ก็ถูกแล้วเนี่ย
เอ้ยโอ้โหสีม่วงว่ะ
ก็ใส่ตัวนี้ก่อน
สีม่วง
เราใส่ตัวนี
ตัวนี้ตัวใหญ่
้
แฟนไปดูดิ
ว่ะ เฮ้ย กล่องที่
เถียงอีกเถียงได้แต่เถียง
เอาว่ะกล่องที่ห้าว่ะกล่องที่ห้าว่ะ
เขามองไอตัวเกลียวไปในนี่
ไป เอ็ม ซี สีม่วงสีม่วงมา
เมื่อกี้มีอะไรสีม่วงด้วยอ่ะ
ไอ้เหี้ยก๊อกกูก๊อกกูอันนี้ก๊อกกู
โคตรลาบเลย ลาบจัดจัดเฮ้ยเปิดจากนี่บ้างว่ะ
กด back ทีนึงกด back ทีนึง เออ
ต้องเอ็มโฟป่ะ
เนี่ยได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ยเนี่ยมาแล้วเอ็มสี่สีทอง
เอ็มโฟอ่ะนะ
กดโค้ดเลยโค้ดเลย
สีม่วงสีม่วง
มึงกดกดกดแล้วกดโค้ดเลยตามสูตร กดโค้ดกดแล้วโค้ดเลย ไง
นี่ไงกล่องดีๆทั้งนั้น
เฮ้ยเฮ้ยแต่ได้สีม่วงแล้วนะเมื่อกี้ก็ใกล้ใกล้ ทีนึง เจ็ดไม่เอ้ยเกือบจะทุบคอมทิ้ง
เฮ้ยเปิดจากกุญแจ
ไอการแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็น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 ก่อนกด back กลับก่อนกด back กลับก่อน ได้เริ่มเกมหน่อยไปเข้าเข้าเข้าไอ้นี่ดิเข้าเปลี่ยนปมเปลี่ยนเป้าดิ
เออกลับไปกลับ กลับกลับ
เปลี่ยนปมเปลี่ยนเป้าดิ
<laughs>
กลับก่อนไว้กลับก่อนพักก่อนพักก่อน
ที่จะต้องมีสูตรไอ้นิวไม่ไม่ไม่รู้ไง
สูตรในจาไม่เคยได้เลย
ต้องมีสูตรหน่อย
สูตรกี่ทีแม่งก็เหมือนเดิมอะได้ยินไหมเนี่ยฮัลโหล
ได้ยินกูได้ยินกู
อยากได้ปืนอะไรอยากได้ปืนอะไรก็รอปืนนั้นดิ
อยากได้ถุงมือดิ
อ้าวมันมีถุงมือด้วยเหรอ
กล่องถุงมือไง
เออ
ไปเนี่ยจังหวะนี้แหละ
นี่แหละ ปั๊บปุ๊บปั๊บ
บอกเลยว่าได้มาแล้วกดโค้ดเลยโค้ดเลยไม่ต้องลุ้น
เอา
เฮ้ย เฮ้ยเฮียอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันสวยมันสวยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหเย็ดแม่ เอ็ม สี่ จุก
ของท้ายว่ะถุงมือของท้ายว่ะ เอาว่ะถุงมือ เอาว่ะว่าไงถุงมือเรา
ได้อะไรมา
ได้ถุงไม่ได้อะไรเลย
ไอใส่เปลี่ยนปืนก่อนเอา เอ็ม สี่ ใส่ก่อนตามสูตร เอา เอ็ม สี่ จุกใส่ก่อนแล้วแล้วก็ แทนที่ดิแทนซี
เอาว่ะ minimal wear ว่ะ
ที ดิ เออเฟี้ยวเฟี้ยวกูเคยมีแล้วก็บอกนี้ ร้อยกว่าบาทมั้งไม่ถึงร้อยมั้งประมาณเจ็ดสิบแปดสิบบาท
เฮ้ยพีสองพันว่ะเออ เอาว่ะเฮ้ยกูได้ Factory New มาด้วยว่ะ
ไป
เอายังเอายัง
ไปพร้อมไอ้กล่องอีกกล่องหนึ่งกล่องอะไร กล่องอะไรอีกอันหนึ่งอะที่มึงเปิด
กล่องเปิดได้ Butterfly กล่อง Butterfly
เอ้ยเอาเอาดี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 
เขา
ให้กล่อง Butterfly
แฟนแฟนแฟน
ไม่
เฮ้ยอยากเปิดกล่องนี้อะ
น้ำแข็งให้หน่อย
ซื้อเขาซื้อนี่แป๊บนึง โอ้โหซื้อไม่ได้
อะไร
ว่ะ กดจากกุญแจหรือกดจากกล่องดีวะ อาจารย์
เปิดกุญแจดิ
กดจากกุญแจเหรอ
นี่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 ชื่อกูขึ้นแล้วจังหวะนี้แหละไปเลย
ไม่กินข้าวอีกเหรอ
ฮะ
จะไม่กินข้าว
เดี๋ยวจะกินก็ได้ เอาโค้กให้ด้วยนะเทโค้กให้หน่อย
โอเค เฮ้ยโหสุดยอดเลยสวยมากเลยอยากได้มานานละ
ได้อะไรได้อะไรได้อะไรแป๊บนึงค้างอยู่หน้าไอ้นี่เกมเนี่ย
เอฟ เจ็ด เอฟ เจ็ด เอฟ เจ็ด ต่อไป ต่อไป เอาหวังอุ้ยโอ้โห แบบไอ
สวยอยู่ ว่ามันต้องมามั่งแหละวะไอ้สัตว์
เฮ้ยสี่สองพันวะว่าไงวะ เอาว่ะโอ้โหลายเต็มลายเต็มเลยเมื่อกี้ เอาว่ะหืมสวยมากสวยมาก กดไปรัวๆ หืมอย่างสวยเลย หืมคุณนึกว่าเปิด
เฮ้ยเฮ้ยไอการไอการแป๊บนึงแป๊บนึง ไหวไปละไหวไปละ
ถ้าแท็กก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าเฮ้ยอีกสองกล่องสิบกล่องพักครึ่ง เอาว่าใบสันใบสัน
เอ้ย
เฮ้ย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 
ใบสัน เอาว่ายูพี
เริ่มเข้าเริ่มจะเข้าแก๊ปแล้ว
โอเคสิบกล่องท้าย
กูว่ามันจะเริ่มเข้าแก๊ปแล้วไอ้กัน
สิบกล่องท้าย
โห
หน้าแห้งเลย
เย็ดแม่
หน้าแห้งเลย หน้าแห้งเลย
เกมหัวข่วย
หน้าแห้งเลย
อะไรนะ
โอ้ยิงไม่โดนเลยทุกคน
ทำไมอ่ะ ก็ดูดิเป็นไรอ่ะ แค่เสียงดังเรา
ตาโวยวายอ่ะ
จะเบาๆก็ได้
ตาเบาๆเหรอ
ก็เอา ก็เอาก็ตัดไป
ยิงก่อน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 
ไม่มีคนเชิญกูมา แต่กู กูทำยังไงวะมันแคปจอเคาน์เตอร์ไม่ได้เนี่ยตอนนี้ กูมีกล้องแล้วนะเว้ยการทำกล้องได้แล้วไปไอการไป
ไป
เอ ดับเบิลยู ดิมีปะมีปะ มี เอ ดับ ปะ
ดูไงวะ
มีปะ
ไม่มี
ไม่มีไม่มีกล่องนี้ไม่มี
ไป
เอาหน่อยเว้ย ปึ๊บ เชี่ยสีแซดก็ได้วะเฮ้ยเฮ้ยเดซั
อืม Desert อย่างสวยด้วยนะ
เย็ดแม่
ทำไม
เฮ้ย
โอเค ในเก็บอืมอยากได้มานานแล้วโอเคสวยจริงสวยจริง
โอ้ย Factory New เอ้ย StatTrak ด้วย
สวยเลยสวยเลย
ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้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 
เฮ้ยโอ้สีแดงเลยว่ะ
เอ็ม ซี เอ็ม ซี
นี่ไง เอ็ม ซี
เอ็ม ซี เออว่ะ เอ็ม ซี เรา สวยมาก
เมื่อกี้ เอ็ม สี่ ผ่านไปอ่ะ
เดินผ่านมาแล้วก็เดินผ่านไป
เฮ้ยกูว่าเริ่มมีลุ้นแล้วไอ้กัน
อืมลุ้นเลยลุ้นเลยลุ้นเลย ลุ้นจัดๆเลย
ไม่มันมันเริ่มมันเริ่มมันเริ่มชมพูติดเยอะแล้วนะตอนเนี้ย
ร้องว่ามีดมาว่ะ
เนี่ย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 
เฮ้ยโห
ไอ้สีแซดว่ะ
โหแต่ถลอกจัดอะโอ้โห ว่ะ มาว่ะ ด้วยความโมโหว่ะ โอ้ยเอาว่ะสี่สองพันว่ะอือหือสวยจัดจัด
ไอ้เหี้ย P P สองห้าศูนย์เมื่อกี้ กูใช้อยู่
เสียงพัดโอ้ลมมันเข้าไหม เอาว่ะอื้อหือลายเต็มลายเต็ม ชีวิตลายเต็ม ว่ะสามกองท้ายว่ะ ว่ะ ว่ะว่ะสามกองท้ายว่ะเฮ้ย
ขายเออแช่ตู้เย็นได้ยัง
เอาว่ะโอ้โหสุดเท่เลย
เอาแช่ยังไงอ่ะเดี๋ยวมันจะตรง
สองว่ะสองว่ะเปิดได้กล่องท้ายนี่โคตรเฟี้ยวเลยนะ ว่ะ เฮ้ย
ไม่ต้องกล่องท้ายหรอก
เอาว่ะกล่องท้ายว่ะท้ายว่ะทุกคน ท้ายว่ะท้ายว่ะ กล่องท้ายว่ะกล่องท้ายว่ะ กล่องท้ายว่ะ กล่องท้ายดิ อื้อหือกล่องท้ายเป็นไงโอ้โห โอ้โห
ไอการไอสัตว์ต่อไปถ้ามึงจะเปิดนะ
อ๋อ
มึงเปิดในเว็บเลย มึงไม่ต้องเปิดไอ้เหี้ยส้นตีนนี่แหละ
เฮ้ย ทำไมวะ เฟี้ยว
เปิดในเว็บดีกว่า เอ็ม สี่ เท่าไหร่น่ะ เช็คดิ
มึงให้กี่บาทกูว่าห้าสิบ
กูร้อยร้อยหนึ่งอยู่กูว่าร้อย
เฮ้ยร้อยสามสิบโอ้โหรวยแย่เลย โหได้ซีแซดมาได้ว่ะทุกคน
ซีแซดกี่ลายเต็มป่ะ
ซีแซดเฟี้ยวป่ะโอ้โหสิบแปดบาทโอ้โห
ไหนมึงมึงกดกดไปหน้าเมื่อกี้ดิ กดขายปืนไหนก็ได้กดกดแล้วกดให้เข้าช่องของอ่ะแล้วก็ดูราคาตรงช่อง sell เลย เออกดกดกด X ออกกด X X เออแล้วก็ไล่ดูดิเลื่อนลงมาเออ เช็คปืนแล้วมึงเช็คราคาดิ
อ่ะนี่นะ ยี่สิบเก้าบาท
เดินค่ะ
หกสิบบาท
เฮ้ยหกสิบว่ะ
เก้าบาท ยี่สิบบาท สามบาท สิบเอ็ดบาทเนี่ยหกบาท สองบาท ยี่สิบบาท
เฮ้ยยี่สิบเอ็ด
หก สุดเท่สอง ใบสันสุดเท่สิบสามบาท
เฮียกูเห็นโอ้โหเฮีย
กี่ทีวะ
เกมแม่งเฮียจะจัด
เมื่อไหร่เมื่อไหร่พวกเราจะเข็ดวะถามจริง เมื่อไหร่พวกเราจะเข็ด
ไอ้เฮียเดี๋ยวก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสิ้นเดือนเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยว
เมื่อไหร่พวกเราจะเข็ดเมื่อไหร่พวกเราจะเข็ด
สิ้นเดือนเดี๋ยวเจอกูบอกแค่นี้
เมื่อไหร่เมื่อไหร่เฮ้ยสามสิบบาทว่ะโอ้โห
เฮ้ย
เท่จัดจัด เอาว่ะ
ไอ้กันมึงมีถึงสิบกระบอกปะมึงรวมไม่มึงรวม
อ๋อรวมเหรอ
มันมีถึงสิบกระบอกปะ
มี เอาปะล่ะรวมเหรอ
ไม่หมายถึงมันรวมมันรวมได้ปะ
มันต้องอยู่มันต้องกดไหนนะ
มันรวมของเป็นสิบได้ปะ
trade up contract ได้ปะ
เออได้ปะ ได้ปะมันรวมของได้ปะมึงมีกี่อัน
สีม่วงมีแค่นี้ว่ะ ไม่ถึงอะ
ขาดสี่กระบอกว่ะ
มันต้องได้เฉพาะสีม่วงเหรอ
เออ ก็มึงเลือกม่วงมึงก็ต้องเทรดม่วงนะ มึงลอง ยู เอ็ม พี ดิเซต ยู เอ็ม พี ดิเอ้ยไม่ได้ดิมันเอาสีม่วงอย่างเดียวอะ
มันไม่มีสีอื่นอะ
เอ้ยสีน้ำเงินไงสีน้ำเงินไง
อ่าสีน้ำเงินสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินมึงเยอะอยู่ เอาสีน้ำเงินไปกัน ใหญ่เอาเอา StatTrak ไว้ดิ
เวลวอร์มมินิมอลแวร์ เวลวอร์มมินิมอลแวร์ตัดแท็ก เก็บไว้โอ้ยมันไม่มีถึงอะมันมีแค่นี้
ดีครับ
เออมีห้ากระบอกเองอะ
พี่เกียรติ เน็ตผมไวมากแล้วอะครับพี่
โคตรกาก
ผมไม่ช้าแล้วอะครับพี่
โคตรกาก
ไอเอฟเป็นไงวะเอฟหายไปเลยเล่นแต่ FiveM
<laughs> ไม่อ๋อใช่น้องหายไปเลย น้องย้ายมาอยู่ปิ่นเกล้าแล้วพี่ <laughs> ใช่ครับได้งานแล้วพี่ใช่
ใช่เหรอ ได้งานยังได้แล้วใช่ไหม ที่เดิมอมรินทร์
ที่เดิมใช่ครับพี่
เฟี้ยวเฟี้ยว
ทิ้งนิวได้ไงวะ
<laughs> ทิ้งนิว
อ่า
เถียงไม่ครับทิ้งมาก่อนแล้วถ้าเจอแบบจะดึงนิวขึ้นมาพี่
พี่สองพันกูยังสวยเลยว่ะ
นะ
เน็ตแรงอะ
มาดิเคาน์เตอร์เปล่า
เน็ต เน็ตเน็ตดีอยู่พี่เออเน็ตหอหอฟรีด้วยไม่ต้องจ่ายเลย
ว่ะ
ค่าหอเท่าไหร่นะ
เดือนละสามพันแปด
เฮ้ยก็เท่ากับของ
เน็ต